สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับผม แล้วก็ FC ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับร้านพูนเสมอแทรกเตอร์ สาขาลำปางครับ หรือว่าร้านรถไถมือสองลำปางครับ วันนี้ก็มาอัปเดตสินค้าหน้าร้านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ประจำสัปดาห์เนาะครับเนาะ ก็ตังร้านก็มีอุปกรณ์ต่อพ่วงหลากหลายนะครับ สำหรับ รถทุกขนาดนะครับ ก็ มาติดต่อสอบถามกันได้นะครับ จะเอาแบบไหน อย่างใดนะครับผม ที่เบอร์ 0813662756 นะครับ เริ่มต้นคันแรกนะครับ คันนี้นะครับ คูโบต้า L5018 คันนี้เป็นตัว DT นะครับ คันนี้ปี 60 อุปกรณ์ใบดันหน้า แล้วก็ผานพรวนช้างนะครับ เช็คพร้อมใช้งานให้แล้วครับ คันนี้สวยงามเดิมอยู่นะครับ ท่อนคลัตช์บ่เกยตัด แล้วก็ยางหน้าใหม่นะครับ ยางหลังประมาณ 70% ท้าย แฮงงามเดิมอยู่ ครับ คันนี้ชั่วโมงใช้งานอยู่ที่ประมาณ 1,800 1,900 ชั่วโมงเนี่ยครับ คันนี้เช็คพร้อมใช้งาน เปลี่ยนน้ำมันเครื่องกรองอย่างหื้อเรียบร้อยละ คันนี้เปิดราคาไว้แค่ 449,000 บาทนะครับ ส่วนคันถัดไปนะครับ คูโบต้า L3608 SP นะครับ คันนี้ปี 57 นะครับ เช็คพร้อมใช้งานหื้อ เป็นคานโก้งเนาะครับเนาะ ชั่วโมงใช้งานอยู่ที่ 1,900 ชั่วโมงนะครับ ปี 57 มีใบดันหน้า แล้วก็ผานพรวนจ๊างหื้อนะครับ คันนี้ 1,900 ชั่วโมงนะครับ ท้ายสวยแฮงดีอยู่นะครับ คันนี้เปิดราคาเพียงแค่ 319,000 บาทนะครับ 319,000 บาทครับ รถเช็คพร้อมใจ๊ เครื่องบ่เกยแกะนะครับ เครื่องเกียร์ดีอยู่ ครับ สวยงาม สีสันเดิมนะครับผม ครับ ฝากไว้แหมคันหนึ่ง เครื่องยนต์ 3 สูบนะครับ ส่วนเครื่องยนต์ 4 สูบอีกคันหนึ่งนะครับ คูโบต้า L5018 DT นะครับ คันนี้ปี 61 นะครับ ชั่วโมงใช้งานอยู่ที่ประมาณ 2,000 ชั่วโมงต้นๆ ครับ คันนี้เปลี่ยนใบมีดให้ใหม่นะครับ ส่วน ยางหน้ายางหลังก็ประมาณ 70% นะครับ ห้องโดยสารสีสันสวยงาม เครื่องเกียร์ดีนะครับ เครื่องนี้ผมเช็ค น้ำบ่ดัน เครื่องมีไอ ท้ายแฮงงามอยู่ คันนี้อุปกรณ์สองชิ้นนะครับ ใบดันหน้าแล้วก็ผานพรวนจ๊าง เปิดราคาเพียงแค่ 429,000 บาทครับ 429,000 บาทนะครับ รถเช็คพร้อมใช้งาน เครื่องยนต์ 4 สูบ งานไร่ก็ดี งานนาก็ดีครับ คันถัดไปนะครับ คูโบต้า L4018 คันนี้เป็นตัว DT นะครับ คันนี้ปี 61 นะครับ คันนี้พื้นฐานรถดีเลย สีเดิมงาม จากโรงงานครับ นี่ ยางหน้างาม ยางหลังประมาณ 70% นะครับ ยางหน้าเปลี่ยนใหม่หื้อนะครับ คันนี้เช็คพร้อมใจ๊เหมือนกัน คันน้ำมันเครื่องกรองเปลี่ยนหื้อเรียบร้อย ท้ายสวยแฮงเดิมนะครับ คันนี้มีอุปกรณ์สองชิ้นนะครับ มีใบดันหน้าแล้วก็ผานพรวนจ๊างนะครับ เปิดราคาไว้ที่ 345,000 349,000 บาทนะครับ 349,000 บาท เช็คพร้อมใช้ให้แล้ว ลงนาสบายๆ งานไร่ก็พอใช้ได้ ครับ ส่วนใหญ่ขึ้นมานิดหน่อย คันนี้คูโบต้า L5018 DT นะ คันนี้เป็นปี 59 นะครับ คันนี้ปี 59 เช็คพร้อมใจ๊หื้อเรียบร้อยนะครับ ยางหน้าประมาณ 80% ยางหลังประมาณ 65% นะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับ คันนี้เช็คพร้อมใจ๊นะครับ เครื่องไม่เคยแกะนะครับ รถใช้งานประมาณ 1,900 ชั่วโมงนะครับ ประมาณ 1,900 ถึง 2,000 เนี่ย ท้ายแห้งสวยเดิมอยู่ คันนี้มีอุปกรณ์สองชิ้นเช่นกันนะครับ มีใบดันหน้าแล้วก็ผานพรวนจ้างนะครับ เปิดราคาไว้ตี้ 439,000 บาทนะครับ 439,000 บาท ครับ ลองเข้ามาดูมาลองได้ ครับ คันถัดไป คูโบต้า L3608 DT นะ คันนี้ปี 53 นะครับ คันนี้ไมล์ขาดมา 1,200 ชั่วโมงครับ คันนี้ท่อนคลัตช์ยังบ่เคยตัดนะครับ เครื่องเกียร์ดีอยู่ คันนี้สีสันห้องโดยสารสีเดิม ยางหน้าเปลี่ยนใหม่หื้อ ยางหลังประมาณ 70-80% ปู้นนะ ครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องกรองหยังหื้อพร้อมใจ๊งานละ คันนี้อุปกรณ์สองชิ้นเช่นกัน ใบดันหน้าแล้วก็ผานพรวน เปิดราคา 269,000 บาทนะครับ แต่จัดโปรอยู่ เหลือ 250,000 ใผเซาะหาร้านบ่เจอนะครับ ก็ลองโทรสอบถามเข้ามาได้นะครับ ตี้เบอร์ 0813662756 นะครับผม วันนี้ก็นำเสนอ FC หรือว่าป้อแม่พี่น้องไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับผม